สบายดีไหมตู้
สบายเลยจ้าทุก
โอ้ เว้าเว้าได้อยู่บ่นี่
หือ
ฮะ
ว่าไหน
โอ้เป็นหยังหั่นตาบอดบ่นี่น่ะ
ตาบอดบ่เห็นหุ่ง
บ่เห็นหุ่งเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
เออ ก็คือมีอัน คนแนะนำมาว่าเจ้าตาบอดบ่ เฮาก็เลยเฮาก็เลยมาเบิ่ง
ตาบอด
เออ เจ้าอยู่กับไผซะเดี๋ยวนี้
อยู่มาอยู่กับลูกเขาแล้ว
เออเพิ่นเพิ่นก็อยู่กับลูกกับหลานหั้นแหละแต่ว่าเพิ่นตาบอดบ่
เออ เออ
อ๋อบ่ได้เห็นหยังเลยบ่ยาย อ๋อ เอาบัดไปหั่นไปนี่เฮ็ดได้ได้ซะหลาน
ไปนะลูกนะเอาไป
ลูกลูกหลานพาไป
เออ
ลูกหลานจูงไปบ่
เออ
เออเพิ่นก็เว้าบ่จักดังปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่นก็อยู่กับลูกสาวนี่เด้ลูกสาวเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย อยู่อันนี้ลูกสาว แปลว่าผัวเอ้ยก็บ่มีบ่ว่า เออ เพิ่นก็อยู่กับลูกสาวแต่ว่าอัน ลูกสาวกับผัวบ่มีเพิ่นว่า
โอ้ยบ่มีนะ
ก็อยู่พี่น้องเอ้ย เอออันเด้นั่นอันนั้นก็เฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องอันผาไม้กระจาดอ้อมไว้หั่นเด้
นี่แต่
เนาะอันนั้นก็เฮือนเพิ่นนี่เพิ่นออกมานั่งอยู่กับต๊อบนี่เนาะพี่น้อง พอเตียงก็ได้มาเจอเพิ่นอยู่นี่ก็ได้ถ่ายอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย อืม แม่นี่แม่ตู้ชื่อหยังนะ
ชื่อนางมนต์ใจ
โอ้อายุจักปีเด้อเนาะ
เดี๋ยวบ่แม่นเก้าสิบห้าแล้วนะมา
เก้าสิบห้า
เออ
โอ้ มีตู้มุนใจอายุเก้าสิบห้าปีพี่น้องเอ้ย อันอยู่บ้านนี่เลยบ่เจ้าหั่น
เจ็บจะได้แล้วมาลำลูกนี่ล่ะ
บ่ตะกี้อยู่ไหนแต่บ้านเกิดหั่นเด้
แต่บ้านเกิดก็อยู่ตรงมังงิ้วแล้ว
อยู่บ้านดงมะงิ้ว
เออ
อ๋อเป็นได้จังไดมาอยู่พี่จ้ะ
มาลำลูกนี่ล่ะ
มานำลูก
เออ
ลูกใหญ่มาอยู่พี่บ่
ลูกชู้นี่ล่ะ
เราอยากลงอยากลืม
โอ้เพิ่นก็หลงๆลืมๆเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราก็ลง
เพิ่นเฒ่าแฮงเลยเนาะเพิ่นเฒ่าแฮงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ก็ถือว่าเฒ่า
โอ้ยฉันว่าเข้าชิ
พอสมควรเลยพี่น้องเอ้ยเก้าสิบปลายเลยที่ฮอดร้อยปีเนี่ยเนาะ
อืม
ก็พอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ตู้ไม่ตู้มันนี่
กินแล้ว
อ๋อกินกับหยังเนาะมันเนาะ ได้หยังกินข้าวมันนี่
จะกินก็เปลี่ยนยงแล้ว
กินข้าวก็ลงแหละ โอ้พี่น้องเอ้ย ลืมว่าเจ้าของว่าเจ้าของกินข้าวกับหยังแล้วบัดนี้
เขาก็ชั่วเครียดแล้วว่ะ
อ๋อ
บอก
พี่น้องเอ้ยเพิ่นจนลืมแล้วว่าเพิ่นกินข้าวกับอิหยัง โอ้ คือตาเลานี่บอดสนิทเลยบ่บ่เห็นหยังเลยบ่
บ่เห็นหยัง
บ่เห็นหยังได้
โอ
ได้
บ่เห็นหยังได้เอาให้กิน
้ ตาหึงแล้วบ่อันตาบอดนี่เนาะ
ประมาณเช้าปลายปีเลยเช้า
ตาบอดได้นี่ซาวปลายปีเลย
อืมเช้าห้า
ป๊อ
จูงไปขี่ไปเหี่ยวจูงไปลังเธอก็อุ้มเอาอุ้มได้ก็
เนี่ยนี่ไปบ่ได้แล้วเนี่ยนี่
โอ
เนี่ยนี่แหละมีแต่อุ้มเอา
้ ก็คือลูกเต้าโจมไปขี้ไปเหี่ยวว่าซั่นซะขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้อง
บัดนี้เฮาผู้หญิงบัดเฮาก็โจมบ่ได้ลายก็บ่ได้ย่างเฮาก็ชักไม่คนเฒ่าเขาทุบตีนได้เนาะแม่
โอ้
เฮาก็โจมบ่ได้ได้
เอ
เราก็บ่ได้
อพี่น้องเอ้ย ก็อยู่อยู่อยู่กับเอื้อยแหละเดี๋ยวนี้ก็เนาะ โดย บัดอันอัน คือว่าเลิกลาผัวเอื้อยหั้นเลิกลากันแต่โดนแล้วบ่
ได้สิบ แปดปีแล้ว
อ๋อก็อยู่กับเอื้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เออเลิกเลิกกับผัวได้สิบแปดปีแล้ว
อืม
อ่าก็คืออยู่กับแม่นี่แหละเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย บัดลูกเต้าเอื้อยได้ซะไปไสเบิดแล้วซั้น
เขาก็ ไปหาพอได้กุ้มปากกุ้มท้องเขาแหละเพราะว่าเขาก็บ่มีพ่อเนาะหาเลี้ยงพอได้
อ๋อ เป็นลูกลูกเอื้อยกับลูกบ่มีพ่อลูกกำพร้าว่าซั่นซะ
เนาะลูกกับผ้าเลี้ยงผู้เดียวเอาละ
โดยโดยโดย
บ่มีให้บ่มีนา
ไร่นาก็บ่ได้มีบ่
บ่
เออเอื้อยเฮ็ดหยังซะแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ
หากินไปจังซี่แหละ
เออก็คือ นี่แหละพี่น้องเรือนเพิ่นก็อยู่นี่ เพิ่นก็ โอ้เนาะ ไร่นาก็บ่มีเพิ่นว่าเลี้ยงแม่ผู้เฒ่าอีก ผู้เฒ่าอีกคนหนึ่ง แล้วก็เลี้ยงลูกอีกลูกเอื้อยจักคนนะ
อ่า
ลูกห้าคนพู้อ๋อเลี้ยงลูกอีกห้า เลี้ยงยายอีก พี่น้องเอ้ยคือเอื้อยแล้วรับผิดชอบภาระเนาะ ลูกห้าคน
แต่ว่ามานะเรื่องถูก
<laughs>
ออกมาน้ำตาอยากออก
น้ำตา ออก
โดย เลี้ยงแม่คนเฒ่าอีกคนหนึ่งเลี้ยงลูกอีกห้าคนพี่น้องเอ้ย โอ้ก็ถือว่างานเอื้อยแล้วก็หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรเนาะ เจ้าแล้วก็บ่ได้มีไร่มีนาซะบ่
บ่
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
บ่มีนา
เออ ไร่นาตะกร้าเพิ่นบ่มีเลยเนาะ เจ้า
งอควายก็บ่มี
เออ
แม่ก็บ่มีมีไก่ตัวนึงได้ไปใส่ซะ
โดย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  แต่ละมื้อแต่ละเว็นหากินหยังซั้นเนาะเอื้อยเนาะ
กินน้ำหัวนางหาคบหากินน้ำไม้หัวนางไปนี่แหละตามบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ
หาคบหากินน่ะ เออ
ไม่ก็
ไร่นานี่บ่มีตั้งแต่กี้เลยบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
กะแต่พ่อเพิ่นยังก็มีเนาะบัดแล้วบัด ขายนี่แหละกี่เอ้ย
เออ
ว่าเบิดบุญพ่อแล้วก็ ให้เฮ็ดนา
โดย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 
วันนี้พ่อเสียก็ ก่อนแม่ป้าผัว
อ๋อบัดนี้อันอันพ่อเอื้อยนั่นหรือว่าผัวแม่ตู้นี่เสียแต่ดนนะบ่
เสียกดเลยป้าผัวประมาณเช้าป่ายแล้วเดี๋ยวฮอดเช้าห้าเช้าหกแล้วว่ารับไปบวช
อ๋อก็ก็คือว่าอัน ก็คือว่าผัวแม่ตู้นี่ ก็คือเสียได้ยี่สิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วมัน เราแบบว่าเฒ่ามาแต่ทราบแม่ไปบวชทราบแม่ไปบวชว่างสิบปลายปีแล้วเราก็เลยแม่ละตาบ่เห็นหุ่งบัดนี้เพิ่นก็บ่ได้ซิกเลยแหละ
อ๋อเพิ่นไปบวช
เออไปบวชแล้ว
อ๋อก็คือพ่อเอื้อยนี่หรือว่าผัวแม่ตู้นี่เพิ่นไปบวชบ่
บวชว่า แม่น
ไปบวชอันโดนบ่เอื้อย
โจได้สิบห้าพรรษาเพิ่นจะได้เสีย
สิบห้าพรรษา
แต่เพิ่นเสียมานี่ก็ได้สิบปลายปี
โอ
แต่กี้หาแม่ยังเห็นหุ่งอยู่ตอนเพิ่นไปบวช
้ อ๋อมี มีเมียอยู่แต่เราไปบวชเราคือไปบวชเนาะ
ไปเนี่ยความทุกข์ความยากในเว้าหลาย
โอ้
ถ้าถูกว่าแม่นขายนาพ่อเราแม่เนาะ เว้าหลายก็ยังอายเพิ่น
เอื้อยเอื้อยชื่อหยังนะ
ไปชู้
เอื้อยสุ เอ้ยเอิ้นจักปีแล้วเจ้าลืมถามเลย
ห้าสิบ
ห้าสิบปี โอ้ห้าสิบปี และอันเอื้อยมีเจ้ามีเอื้อยมีน้องอยู่บ่
มีอยู่บ้านตรงมังงิ้วพุ่นละ
อืมมีแต่อยู่บ้านดงมะงิ้วพี่
แม่นบ่มีในบ้าน
อยู่บ้านดงมะแงวพี่มาอยู่พี่น่ะบ่มีไผเลย
บ่มี บ่
อ๋อ
อยู่นำการจัดตั้งบ้านเมืองนี่แหละ
ก็ ก็คือเพิ่นย้ายอพยพมาอยู่พี่แหละพี่น้องนั่นน่ะนั่นก็เรือนเพิ่น ที่ผ้าสังกะสีอ้อมไม้กระจาดน่ะ เนาะเพิ่นก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอกนี่ ก็แบบว่าเพิ่นรับผิดชอบภาระหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืมก็คือเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็ เลี้ยงลูกอีกห้าคน เลี้ยงเลี้ยงยายนี่อีก คือโจมขี้โจมเหี่ยวว่าง่ายซะเนาะเพิ่นไปไสบ่ได้เดะ ตาก็บอดอีกพี่น้องเอ้ยได้ยี่สิบกว่าปีแล้วตาเพิ่นบอดหาพี่น้องเอ้ย โอ้ มีตู้เอ้ยเนาะสิว่าจั่งใด กินข้าวก็ยังลืมได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ลืมบ่แม่ตู้กินข้าวกับหยัง
จะกินข้าวก็ยังหลง
โอ้หลงแหละ โอ้ยคือว่าจั่งซั้นบัดนี้
คนมาให้กินแล้วกิน
แม่ตู้อยากกินหยังเดี๋ยวนี้ เจ้าอยากกินแห้งๆเดี๋ยวนี้ในปากเจ้าจะกินหยังวะ
กินแต่น้ำแล้ว
อยากกินแต่น้ำ
นะ
<laughs> อยากกินน้ำมันก็บ่ยากแหล้วน้ำนี่เลยนี่เด้น้ำ เด้น้ำในตู้นี่เด้
แม่แม่นั่น
อ่ะ
เราบ่เห็น
โอ้แนวอื่นได้ซะบ่อยากบ่ซะ
นมเนมเด้
เป็นนมเป็นโอวัลตกมันตินอยากบ่
กิน กินอยู่มันลูกหลานเราให้กินอยู่
อืมอยากกินอยู่บ่อันขนมข้าวต้มขนม
กินอยู่
โอวัลตกมันตินฮะ
กินอยู่ลูกหลานเราให้
<laughs>
ข้าวต้มขนมเพิ่นบ่อยากบ่กิน
เออ บ่กินอันอันอยากนมอยากบ่นม
อยากอยู่นมเลยโอวัลตินก็อยากอยู่
โอวัลตินก็ยาก
อืม
เออ
บ่กินแต่ข้าวต้มข้าวนมมาละ
เออ
ทำไมคนบ่อยาก
ข้าวต้มขนมเราบ่อยากก็แม่นของเราแล้วมันบ่แม่นเด็กน้อยเนาะ เราก็อยากนมกับอยากโอวัลติน
ใครกินในแม่น้ำค่ะแม่ตู้
เห็นไหม ก็ซั้นมื้อนี้เฮาเฮาบ่เฮาแบบบ่ได้เอาหยังมาเฮาสิเอาเงินไว้ให้แม่ตู้ไปซื้อให้ให้ลูกหลานไปซื้อให้กินเด้อซั้นเด้อ
ขอบใจ
โดย เฮาเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อหยังมาเด้เฮาเฮามาเวียกมาพ้าวมื้อนี้ก็ได้ อัน มีคนแนะนำมาแหละ แล้วเฮาก็ มาแวะมาเบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาสิเอาเงินให้แม่ตู้เด้อ
โดย
อ่าให้ให้แม่ตู้ไว้ ให้ลูกให้หลานไปซื้อให้เอื้อยไปซื้อให้เพิ่นก็ได้อยู่แล้วว่ะ ซื้อโอวัลตินเนาะ
อืม
<laughs> ให้แม่ตู้ เด้อเอาจับดูจับเด้อเงินเด้อ เอาเงินนี่ก็เป็นเงินของแม่ทั้งต่างประเทศพุ่นแหละฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่เด้อแม่ตู้
ขอบใจเด้อ
แสนหนึ่งเด้อเงินหั่น
สาธุ
เจ้า
ให้บุญมันขวัญยืนให้ได้พึ่งได้อิงแม่แม่ผู้เฒ่าตาบอดก็ได้ ให้ได้ใช้ไฟพึ่ง
อืม
เที่ยวไปเที่ยวมาพูดในระบบ
เจ้าเจ้าเจ้า <laughs> แต่จังใดก็สิแวะมาหาเด้อ
สาธุ
<laughs>
หาหัวไปเลย
เอาให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ตู้เด้อให้อายุฮอดร้อยกว่าปีพุ่นเด้อ
สาธุ
เจ้าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงบัดนี้
ทั้งเจ้าก็ให้อยู่ดีไม่แห้งทั้งพ่อก็อยู่ดีไม่แห้ง
โดย สาธุเนาะ
เออ
ชื่อแม่ตู้หยังไดเฮาก็ลืมอีก <laughs> ฮะ
ลงใส่
มนไตเออแม่ตู้มนไตพี่น้องเอ้ยอายุเก้าสิบห้าปีบ่ โอ้ โต เก้าสิบห้าปีพี่น้องเอ้ยถือว่า
ยืนเติบเลย
ยืนเติบแล้วเนาะแล้วก็
เติบเลย
ตาบ่เห็นตาบอดแล้วพี่น้องเอ้ยหายากเด้อเดี๋ยวนี้ฮะ
หายากเลย
อายุเก้าสิบห้าปีเด้ตาผัดบอดโอ้ย่างก็ย่างบ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว
โอ้ย่างบ่ได้แล้วก็ต้องลูกหลานอุ้มเอาพี่น้องเอ้ย โอ้โอเคได้ใช่ไหมตู้เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
สาธุ
อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่ตู้เด้อ
สาธุ
โอเคสาธุขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ทางงานทางงานให้อยู่ดีไม่เห็นน้ำกัน
เจ้าอยู่ดีมีแฮง
ให้ได้พึ่งได้อีกให้ไม่เท่าได้พึ่งเที่ยวไปเที่ยวมาดูแน่
เจ้า เจ้าถ้ามื้อใดมีโอกาสถ้าผ่านมาก็สิแวะมาหาเด้อแม่ตู้เด้อ
สาธุ
เจ้าสาธุเนาะ
ขอให้บุญฮอดบุญถึง
น้องก็เฮามาเจอเด็กน้อยอีกบ่เพิ่นว่า เพิ่นป่วยอยู่ตอนนี้ก็ขาดเลือดขาดนั่นอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีเงินซื้อหืดซื้อยากินนั่นแหละเพิ่นว่า แม่นนี่ก็แม่ตู้เพิ่นแม่ตู้ที่เฮาเคยไปหาแหล้วเนาะแม่เพิ่นไปไสซะ
โดย แม่เพิ่นไปเสียหญ้าอ้อย
ไปเสียหญ้าอ้อยไปรับจ้างเสียหญ้าอ้อยบ่
โดย
อืมได้มื้อเท่าไหร่ฮะ
สามสิบพัน
มื้อสามสิบพันกีบ อื
โดย
มเจ้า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 
หากินไปวันวันมัน
ชื่อชื่อน้องหลายหยังเอ๋น้องหลายหลายขาดเลือด
อันนี้นะ นางอันกุ้ง
นางกุ้ง
อันนั้นนางลุง
ไปกวดแล้วเพิ่นจึงว่าขาดเลือด
ไปกวดแล้ว
เพิ่นว่าแนวใด
มันว่ามันขาดเลือดคนว่า
ขาดเลือดแล้วเพิ่นต้องเติมเลือดบัดนี้ฮะ
โดย
โอ้ เด็กน้อยคือมาขาดเลือดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่จาก
ก็ยังงงแล้วพอเตียงกะ โอ้อันนี้เอื้อยเพิ่นบ่นี่ฮะ
เอื่อย
โอ
ว่านะแม่นางกุ้ง
้
นางลุงว่านะแม่เจ้า
<laughs>
ว่านะแม่ลูก
บ่เป็นหยังดอกถ้าจะได้อันเดยวบ่าวสิเอาเงินให้เด้อเพิ่นว่าบ่เป็นดอกเด็กน้อยเนาะเอาแสนหนึ่งเด้อนางเด้อเอาไว้ไปซักยาเด้อ
ว่านะแม่เจ้าว่าอย่าขอ
ไปซื้อยาวิตามินแหละมากินเด้อ
ว่านะแม่พวกเพิ่นสัมภาษณ์นะ
<laughs>
เจ้าว่าอย่าขอรถขี่ไปขี่
อีหล่าอยากได้หยังอีหล่าอยากได้หยัง
จะได้รถ
อยากได้รถถีบอยากได้รถถีบขี่ไปหยังฮะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนอ๋อพี่น้องเอ้ยเพิ่น อีหล่านี่อยากได้รถรถถีบขี่ไปโรงเรียนอีหล่าชื่อหยัง
ชื่อลุง
ฮะ
ชื่อลุง
ชื่อลุง
นางใจลุงบอกเพิ่นข้าง
โดย
ใจลุง
ๆใจลุง
ใจลุงโอ้นางใจลุง อายุจักปีเด้อนะ
เก้า
เก้าปีเลยจะได้รถถีบจะได้สีหยังรถถีบ
สีบัว
สีบัว สีชมพูนี่บ่สีแบบนี้บ่
โดย
สีแบบส่งน้องนี้โอเค พี่น้องเอ้ย นี่
หลักอายอันนี้นะเดี๋ยวเห็นคนก็หลักอาย
<laughs> ว้าวบ่เป็นพี่น้องโอเคได้ใช่บ่เป็นหยังนะ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนระบาสิแวะมาหาใหม่เด้อ
ขอบมกขอบใจ ขอบมกขอบใจ
เจ้าเจ้าอยู่ดีมีแฮง